เอ๊ะแต่ทำไมสถานีตำรวจนี่ไม่เห็นมีตำรวจเลยอะครับลูก
ก็นี่ไงครับป๊าป๊า3 คน
นี่ตำรวจแล้วลูก
ใช่
โอ้โหสอนอไหนเนี่ยลูกเต้นทั้งวันเลยนะลูกนะเอาตำรวจไม่มีเอามันก็ยังเต้นอยู่
นี่เดี๋ยวเชต้องบอก
เต้นทั้งเกมครับท่านผู้ชมครับเกมนี้แล้วครับหลังจากเจอตำรวจแล้วคราวนี้เรารู้สึกว่าจำไม่ผิด3คนนี้คือใคร
อะไรเนี่ย นี่กันเรา จะต้องพวกนี้เขาคือแก๊งที่ ริวครับ
call center หรือเปล่าครับลูกที่โทรมาหามาม่าทุกวันมาฮะ
ไม่ใช่ครับนี
หลังจากที่เราไปรับภารกิจแล้วเราก็จะเปลี่ยนรถได้ใช่ไหมโอ้โห
่ ใช่ครับโอ้อ้าว
เอาตำรวจมาแล้วเนี่ย โอ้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 รถอะไรเอ่ยรถพยาบาล
รถพยาบาลรถพยาบาลครับระวังครับมี
เฮ้ออาเฮืออาเฮือ
เหยียบคนตายไปแล้ว
อาเฮือไม่รู้ว่าขับรถหรือว่าอะไรเอารถอะไรเนี่ยลูกมันป้าว่ามันน่าจะเป็นรถดับเพลิงนะลูก
รถ hospital ครับป๊าป๊าแต่ว่า
โอ้ hospital นะครับในเกมก็จะมีเรื่องของการใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ
คนป๊าป๊าครับฉันไม่เคยเห็นคนขับรถมาฝั่งนี้เลยนะ
โอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับป๊าป๊ากับน้องเชนนะครับกับรายการเชนชอบรถนะครับที่หายไปนานแล้ววันนี้นะครับเรามากับเวอร์ชั่นของการ stream เกมนะครับน้องเชนสวัสดีเพื่อนๆหน่อยครับ
สวัสดีครับ
โอเคหลังนี้เรามาเริ่มการ stream เกมกันเลยดีกว่าวันนี้น้องเชนจะมา stream เกมอะไรให้เพื่อนๆดูกันครับ
Dude Theft Wars ครับซึ่งวันนี้ผมได้จองบ้านหลังหนึ่งเอาไว้ที่หมู่บ้าน
โอเคงั้นนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับจูเจี๊ยบวอครับผมตอนนี้น้องเชนกำลังอยู่ในโหมดของ Single Player และอยู่ในบ้านของน้องเชนเองใช่ไหมครับ
ซิงเกิล ใช่ครับผมจะออกไป
น้องเชนดูหน้าจอแล้วลุยไปเลยครับผมเอาล่ะครับน้องเชนเริ่มเปิดประตูออกไปแล้วยังไงเอ่ย
เล็ด เปิดประตู เปิดประตู ขับรถจี๊ปไป
น้องเชนก็ไปขับรถจี๊ปนะครับซึ่งเกม Dude Theft Wars นะครับก็จะมีฟังก์ชันของการขับรถได้ด้วยเด็กๆสามารถฝึกทักษะการขับรถได้เอาละครับขับรถจี๊ปออกไปสีดำออกไปแล
เงียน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 ้เงียนเอาทิ้งไปเลย
ว หลังจากที่ทิ้งรถไปแล้วทำไงต่อครับ
ก็วิ่งไป
วิ่งไปเห็นบอกเกมนี้มันมีสูตรด้วยเนี่ยฮะ
ใช่ครับนี่ไงครับหมู่บ้านที่ผมบอก
เป็นหมู่บ้านอะไรครับลูก <laughs> เดินรถชนนี่เป็นผลของการที่ไม่ระวังนะครับท่านผู้ชมครับเวลาเราเล่นเกมอะไรต้องระวังไว้ด้วยนะครับข้ามถนนต้องระวังด้วยบ้านหลังนี้ได้ครับโอเค
และเราจะ บ้านหลังนี้ ผมซื้อบ้านหลังนี้เอาไว้ครับซิ่ง
โอเค โอ้โหน้องเชนซื้อบ้านหลังนี้ไว้ เราเข้ามาในบ้านหลังนี้แล้วอันนี้เป็นบ้านที่น้องเชนซื้อไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่ซื้อเอาไว้ตั้งนานแล้ว
โอ้โหน้องเชนนี่มีตังค์เยอะเลยนะตั้งแต่ EP 1ถึงจนถึง EP นี้นะครับโอ้โหสะสมตังค์ไว้ซื้อบ้านได้เลยนะฮะ
ใช่
อ้าวเข้ามาในบ้าน
ซื้อบ้าน
ไม่มีอะไรเลยแล้วเราจะทำอะไรกับบ้านหลังนี้ดีครับ
เราก็ต้องสำรวจดูว่ามันมีอะไร
สำรวจนะครับผม
อันนี้ เชียงผมขอให้เป็นห้องน้ำแล้วกันนะ
เป็นห้องน้ำครับ
ป๊าป๊า แล้วห้องนี้ก็เป็นห้องนอนนะ
เป็นห้องนอนนะครับเกม Dude Theft Wars นี้ก็จะช่วยเสริมทักษะในเรื่องของการสร้างนะครับแล้วก็
อ๋อ ห้องนอนแบบ แบน
create เกมนะครับเด็กๆก็จะมีความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะสร้างเกมขึ้นมานะครับท่านผู้ชมครับไปดูกันต่อดีกว่า
อ้าวป๊าป๊าฉันได้ยินเสียงรถแตก
แต่เอาไหนออกไปดูหน่อยซิว่ามันคืออะไร
ได้ป๊าป๊านั่นไงรถคันนั้นกระจกแตก
อ้าวรถกระจกแตกด้วยนะครับ
อันนี้มัน developer
ซึ่งเกมจะค่อนข้างสมจริงมากนะครับท่านผู้ชม โอ้ยเสียงลูกร้องนะครับเริ่มต้นใหม่ได้ครับชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอนะครับน้องเชนครับ
ทุกคนครับผมเห็นหอ
เห็นฮอด้วยครับท่านผู้ชมครับ
นั่นไงหอ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าบ้านไม่ต้องอยู่ดอนเมืองก็มีฮอด้วยนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่นนทบุรีนะฮะเอาละครับน้องเชนก็เดินไปตามเกมแล้วนะครับ วิ่งออกไปวิ่งออกไปเรื่อยๆคนหายไปไหนหมดแล้วลูก
ผมไม่เห็นคนสักคนเลยครับแล้วก็ไม่เห็นป้อมเลย
อาจจะไปเล่นสงกรานต์กันอยู่หรือเปล่าลูก
แต่มันผ่านสงกรานต์มาแล้ว แล้วคนหายไปไหนเนี่ย
คนหายไปไหนหมดแล้วเนี่ยนี่เด็กๆที่ส่วนใหญ่ทุกวันนี้นะครับก็จะชื่นชอบนะครับการเล่นเกม Dude Theft Wars มากซึ่งโหมดที่น้องเชนกำลังเล่นอยู่เนี่ยนะครับเป็นโหมด
ซิงเกิลครับ
Single Player นะครับ
ที่จริงผมจะต้องไปบอกตำรวจด้วยนะครับว่าผมได้ซื้อบ้านเอาไว้
โอเค โอเคงั้นวิ่งไปที่ตำรวจคือภาษาอังกฤษคืออะไรครับ ที่
Policeman ครับ
โอเค police station กับ policeman นะอ้าวขึ้นรถจี๊ปอีกแล้วครับผมเอ๊ะจี๊ปข้างหลังนี่มันแปะป้ายว่า TPM Motor หรือเปล่า
ใช่ป๊าป๊าแต่ว่ามันเป็นป้ายล่องหนไม่เห็นเลย
โอเคตอนนี้นะครับก็กำลังขับรถไปที่ไหนครับผม
ที่ police station ครับที่จะไปบอกนะครับว่าผมจะได้ซื้อบ้านเพราะ
โอ้โหขับรถดีๆขับรถดีๆโอ้ ชนไปแล้วนะครับกำลังขับรถไปน้องเชนกำลังขับรถไปที่ police station อ้าวแล้วพวกนี้เขาคือใครเอ่ยโอ้ดูท่าเต้น
เขาคือตำรวจครับ
โอ้โหดูท่าเต้นซะก่อนนะ
กำลังสไตล์
<laughs> แล้วเราจะได้บอกตำรวจไหมครับถ้าไอ้หมอนี่มันยังเต้นอยู่อย่างเงี้ยลูก
ตำรวจครับ ไม่เป็น
บอกมันนะว่าเราชอบเต้นมากเลยนะจริงๆท่าเต้นของเราเนี่ยมันทันสมัยมากเลยจริงๆมันคือท่าเต้นของกำนังสไตล์นะครับ
ตำรวจครับคือพอดีผมจะซื้อบ้านหลังหนึ่งครับ
ครับ
มันตำรวจช่วย ใส่ password ลงไปในมือถือตำรวจด้วยนะครับเพราะว่าคนตำรวจคนอื่นจะได้รู้ครับว่าผมซื้อบ้านเอาไว้แล้วตอนนี้เดี๋ยวผมขอให้คุณดับบัไปทำเราต้อง
<laughs>
ไปทำ password ก่อน
เราไปเวลาเข้าไปหา password ก่อนนะครับเกมก็จะเป็นลักษณะของการที่เด็กๆมีส่วนในการที่จะสร้างสรรค์โลกของเขาเองนะครับโดยจะเป็นสถานการณ์จริงนะครับที่มีสถานีตำรวจด้วยซึ่งตอนนี้น้องเชนนะครับก็จะไปหาตำรวจเพื่อขอ password ใช่ไหมครับลูก
ใช่ครับนี่
น้องๆที่ดูคลิปอยู่จะได้รู้นะครับว่าเกมนี้มันเล่นอะไรได้บ้างแล้วก็จะเข้าไปในโหมดของการทำ
โอเคเอาไป โอเคครับนี่ผมเอาใส่ password เอาไว้แล้วก็รหัสครับ
ใส่ password ด้วยเอ๊ะแต่ทำไมสถานีตำรวจนี่ไม่เห็นมีตำรวจเลยครับลูก
ก็นี่ไงครับป๊าป๊า3 คน
นี่ตำรวจแล้วลูก
ใช่
โอ้โหสอนอไหนเนี่ยลูกเต้นทั้งวันเลยนะลูกนะสถานีตำรวจนี่นะครับก็ไม่เป็นอันทำอะไรครับเต้นทั้งวันเลยครับอ่ะโอเคคุยกับเขาหน่อยไหมลูกอย่างนี้เราต้องคุยกับตำรวจหน่อยไหมลูก
โอเคครับเขาบอกว่าให้เราไปที่ขี้รูแล้วก็บอกว่าเราได้ไปบอกตำรวจเอาไว้
คุณตำรวจครับคุณตำรวจจะหยุดเต้นสักครู่หนึ่งได้ไหมครับผมจะได้รับฟังลูกผมมาขอ password ด้วยตำรวจยังไม่หยุดเต้นเลยนะลูกอ่ะในเกมนะครับเราก็จะสามารถที่จะขับรถได้ด้วยนะครับแล้วเราก็จะสามารถสร้างบ้านได้ด้วยตอนนี้น้องเชนก็ ขับรถนะครับกำลังไปที่เป้าหมายใดเป้าหมายหนึ่งนะครับ
กระโดด
การที่
ผมต้องไปบอกเพื่อนผมต้องไปบอกเพื่อนแค่หนึ่งคนก่อนว่าผมได้ไปแจ้งที่สถานีตำรวจแล้วว่า
โอ้
เราได้ไปแจ้งแล้วนะเพื่อนเพราะว่าพวกนายจะได้ไม่ไปบอก
โอเคแล้วตอนนี้เรากำลังขับไปไหนเนี่ยลูก
เอ๊ะแงแงแงอุ้ยอ่ะ
อุ้ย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 ขับรถระวังนี่มีใบขับขี่หรือเปล่าครับเนี่ยขับรถแบบนี้เนี่ย
อ้าว ไม่มีตำรวจสักคนเลย
ไม่มีตำรวจสักคนเลยตำรวจเต้นอย่างนั้นก็ไม่ไหวนะลูกอ่ะตอนนี้กำลังขับไปรถไปนะครับไปบอกเพื่อนนะครับในโลกของ Dude Theft Wars นะครับก็จะเป็นสถานการณ์เหมือนกับ มีเสียงตำรวจมาแล้ว <laughs> เสียงตำรวจมาแล้วทำไงทำไง
อาจารย์ตำรวจไม่มีอ่ะ
ทำไง ตำรวจไม่มี
นี่เดี๋ยวเชต้องบอก
มันก็ยังเต้นอยู่ <laughs> เต้นทั้งเกมครับท่านผู้ชมครับเกมนี้แล้วครับหลังจากเจอตำรวจแล้วคราวนี้เรารู้สึกว่าจำแบบไม่ผิด3 คนนี้คือใคร
อะไรเนี่ย นี่กัน เราจะต้องพวกนี้เขาคือแก๊งขี้ ริ้วครับ
call center หรือเปล่าครับลูกที่โทรมาหามาม่าทุกวันมาฮะ
ไม่ใช่ครับมันคือแก๊งที่มันไปขโมยเงินเพื่อนของผมที่เป็นตัวขาวชื่อลิชชี่
ไม่ใช่ใช่ไหม โอเคโอเคครับลักษณะเกมนะครับจะเป็นเกมที่มอบภารกิจให้กับคนเล่นนะครับโดยจะเป็น mission ต่างๆให้คนที่ไปเล่นนะครับทำให้สำเร็จหรือเป็น mission complete นะครับแล้วก็จะได้ up skill ไปใน
ถ้าคนป๊าป๊าเชนเห็นล้อของเดอะล็อก
ด่านต่างๆต่อไป เชนเห็นรถของ The Rock ด้วยหลังจากที่เราไปรับภารกิจแล้วเราก็จะเปลี่ยนรถได้ใช่ไหมโอ้โห
นี่ ใช่ครับโอ้
ตำรวจมาแล้วเนี่ย
อ้าว
โอ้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 รถอะไรเอ่ยรถพยาบาล
รถพยาบาลรถพยาบาลครับระวังครับมี
เหืออาเฮืออาเฮือ
เหยียบคนตายไปแล้ว
อาเฮือไม่รู้ว่าขับรถหรือว่าอะไรรถอะไรเนี่ยลูกมันป้าว่ามันน่าจะเป็นรถดับเพลิงนะลูก
รถ hospital ครับป๊าป๊าแต่ว่า
โอ้ hospital นะครับในเกมก็จะมีเรื่องของการใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ
คนป๊าป๊าครับเชนไม่เคยเห็นคนขับรถมาฝั่งนี้เลยนะ เชนไม่เคยเห็นคน
โอเค
เดี๋ยวป๊าป๊าเดี๋ยวเชนทำอะไรให้ดูนะ
นี่ครับอันนี้ก็จะมีเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรนะลูก โอ้ท่านผู้ปกครองควรให้คำแนะนำนะครับในโลกเสมือนจริงนะฮะสามารถขับยังไงก็ได้แต่ว่าในความเป็นจริงนะครับไม่สามารถขับรถเร็วได้อย่างนี้นะลูกนะ
ป๊าป๊าเตเชนเจอออฟฟิศป๊าป๊า
เห็นไหมครับ เจอออฟฟิศแล้วนะออฟฟิศเป็นโชว์รูมรถ TPM Motor หรือเปล่า
ใช่ครับป๊าป๊าแต่ว่า
เราขึ้นไปหากูนัดดีกว่าไหมโอ้
ไม่มีใครอยู่เลยป๊าป๊า
ไม่มีใครอยู่เลยนะฮะโอ้โห เกมเดี๋ยวนี้ก็พัฒนาขึ้นมาเยอะเลยนะครับน้องๆกับท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้เกมพัฒนาไปถึงเรื่องของการสร้างเมืองนะครับแล้วก็สมจริงมากๆเลย
นี่ป๊าป๊าเชนจะบอกอะไรนะถ้าใครดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวผมจะมาทำตามเลย
นะครับ
กลับบ้านแล้ว
เป็นไงครับจาก EP แรกมาถึง EP นี้พูดเก่งขึ้นเยอะไหมครับและนี่ก็คือความฝันอย่างหนึ่งของน้องเชนนะครับที่ป๊าป๊าหม่าม้านะครับตั้งใจทำให้เอาวันนี้เข้ามาในห้องนอนด้วย
ตีหมอนตีหมอน
ตีหมอนตีหมอนนะครับ
ตีฟูกเล่นเกม
คือภารกิจก็ยังเริ่มงงๆกันอยู่นะตีตีฟูกด้วยไม่รู้จะตีอะไรก็ตีฟูกไปก่อนนะฮะแล้ว
ตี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  แล้วก็ตี
ตี
โต๊ะไม่ต้องใช้อะไรทั้งสิ้น
ตีโต๊ะตีโต๊ะ นะฮะในเรื่องของความรุนแรงของเกมนะครับท่านผู้ชมครับก็เราคอยบอกเด็กๆไว้ด้วยนิดนึงก็จะดีนะครับคือ
แต่ ทุกคนครับผมบอกกันเลยครับผมมีอะไรจะมาบอกที่มันเป็นสิ่งความลับ
บอกอะไรท่านผู้ชม เป็นความลับนะน้องเชนจะบอกอะไรท่านผู้ชม
นี่ทุกคนถ้าทุกคนยังไม่รู้นะเดินมาหลังบ้านในเกมนี้ก่อน
เดินมาหลังบ้านในเกมนะ
ถ้าเป็นคนที่เพิ่งมาเล่นเปิดประตูออกมาแล้วก็จะเจอกับหลังบ้านแล้วก็ให้หยิบสกอตเทปไปครับนี่ครับและจากนั้นนะครับ
อ๋อหยิบเทปลูกไม่ใช่สกอตเทปเป็นเทปลูก
ฮะจากนั้นเราก็คนดูนี่นะครับตึ๊บ
เป็นเทปไปทำอะไรครับ ดูนี่นะครับทุกคนดูนะครับ
นี่คือสูตรในเกมครับ
ว้าว
เฮ้แท็กซี่
โอ้เป็นสูตร Hey Taxi Hey Taxi นี่ทำไปแล้วเพื่ออะไรครับลูก
เป็นสูตรสปอนรถครับป๊าป๊า
โอ้ spawn รถ spawn เนี่ยความหมายคือเป็นการที่เรียกหรือขโมยมานะครับก็จะเป็นสามารถเรียกแท็กซี่ขึ้นมาได้ใช่ไหมลูกเอางี้เราเข้ามาสู่ฟังก์ชันที่ advance ขึ้นบ้างครับลูกเราจะมาเรื่องของการทำสูตรบ้างได้ไหมครับ
ได้เลยครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะบอกอะไรบ้างนะว่าผมมีสูตรอะไรบ้างที่ทุกคนจะได้รู้เดี๋ยวผมบอกให้เลย
โอเคครับทุกคนครับ โอเคพร้อมไหม
ที่ผมได้ทำไป
โอเคสูตรที่หนึ่งคือ
สูตรที่หนึ่งนะครับคือ make road ก็คือผมเพิ่งใช้ไปแล้วหนึ่งตรงนั้นอ่ะต้องสร้างหมู่บ้านอย่างที่สองครับที่ผมสร้างไปก็คือ make house จากนั้นอย่างที่สามครับก็คือ make park อะแต่ว่ามันเป็น
Make
park อีกอันหนึ่ง
โอเคไปสร้างลองไปสร้างตัวอย่างให้เพื่อนๆดูหน่อยได้ไหมว่า make park คืออะไรก็หาที่เหมาะๆนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็กดสูตรนะที่น้องเชนบอกเข้าไปในฟังก์ชันนี้แล้วกดคำว่า
นี่ครับนี่ครับ
make park ใช่ไหมครับ
นี่ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับมันจะเป็นต้นแบบนี้เลยนะครับ
อ่าฮะเกมเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของการทำภารกิจต่างๆแล้วเด็กๆจะได้ฝึกคำศัพท์ด้วยนะครับในเรื่องของการสร้างสิ่งต่างๆนะครับซึ่งผมกับลูกแล้วก็ภรรยาก็ช่วยกันเรื่องของการจดสูตรให้น้องเชนนะครับซึ่งผมมองว่าเกมนี้มันมีข้อดีอยู่หลายอย่างเลยคือเด็กได้ฝึกภาษาด้วยอันนี้ดีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม
ป๊าป๊าดูสิเชนขับรถของเด็กจักรยานยกล้อโชว์ด้วย
<laughs> แต่ในเกมเนี่ยเกรียนมากนะครับตัวละครนี่จะห้าวเป้งมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นการขับรถขับจักรยานนะครับผมก็ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำเด็กๆด้วยนะครับ
มีจักรยานของ ยกล้อโชว์
สมัยนี้เรื่องการเล่นเกมเป็นเรื่องปกติ โอเคเอาไปชนคนอีกนะ
อ้าวไปชนคนตายอ้าว จักรยานเป็นวิญญาณคนขับอีกอ้าวจักรยานขับเอง
เราต้องคอยแนะนำเด็กๆด้วยนะครับ
ป๊าป๊าจักรยานขับเองแล้วก็
จักรยานขับเอง
เพื่อนคือเพื่อนเขาทำอะไรเพื่อนเขาใส่หัวแล้วก็เต้นอ่ะ
เกมนี้จะเป็นเกมแนวคนเต้นนะครับคนชอบเต้นนะแล้วนี่คือกลุ่มไหนลูก
ป๊าป๊าดู มีคนหนึ่งเขาเต้นแบบส่ายหัวเชนงงมากแต่ว่าเขาทำเพื่อ
ต่อลูกหลังจากที่ make park แล้วมี make อะไรอีกครับลูกเอาเข้าเรื่องสูตรเลยลูกสูตรที่เราคุยกันไหมมี make อะไรอีกจะโชว์เพื่อนๆดูมีสูตรอะไรอีกครับมันจะมีการบอกสูตรอยู่ใน YouTube อะนะเดี๋ยวนี้เด็กๆก็จะมี skill ในการที่จะไป search ดูใน YouTube เองเพื่อจะหาคำว่าสูตรคำว่า Dude Theft War นะ
นี่คนป๊าป๊าดูนะ 3 2 1
ดูอยู่ 2 1
เฮ้ยเช็ดเศษคนมาได้
เขาเสกคนมานะครับ
ปั๊บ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 
spawn dude spawn a dude นะครับก็คือ
สปอนชาวดูด
spawn ชาว dude นะครับ dude เนี่ยมันจะเป็น slang verb นะครับแปลว่าเพื่อนหรือเป็นเกลอหรือเป็นมิตรต่างๆนะก็ spawn dude
อ้าวคน เอะเอะ เอะ คนแต่ป้าคนนี้เขาหาหัด
การโอเคโอเคเกมเนี่ย
โอเคโอเคเพื่อนฉันกำลังมาฉันกำลังฟัง
มันจะเป็นเกมที่ให้เด็กเล่นไปได้เรื่อยๆนะครับก็จะมีอะไรที่มันเป็น
ไม่ต้องครับ นี่แน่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 
สร้างสรรค์ด้วยแล้วก็มีรุนแรงบ้างก็ผู้ปกครองควรให้การแนะนำนะครับลักษณะแบบนี้ก็จะบอกลูกตลอดนะว่ามันอยู่ในเกมอันนี้เป็นแค่เกมนะลูกๆนะครับเป็นเกมเนาะหนูทำอย่างนี้ได้ในโลกความจริงเราทำอย่างนี้ไม่ได้นะต้องคอยเตือนกันนะครับเพื่อนผู้ปกครองที่ดูเกมด้วยแล้วก็เด็กๆที่เล่นอยู่นะครับ
อ่ะ อ่ะ ครับ ครับ เอ๊ะเอ๊ะ เอ
เอาไม่ตีเขาแล้วเปลี่ยนไปอย่างอื่นบ้างไหมอ้าวเกมมีสูตรอะไรอีกเห็นบอกว่ามันมีสูตรสร้าง
อ่ะ นี่ป๊าป๊า
tower อะไรด้วยป่ะครับลูก space tower อะไรไหม
โอ้คุณดาบาเชนจำฉันดาบาเชนจำได้ในสูตรเนี้ย
จริงป่ะ จำได้เลยน้องเชนจะจำสูตรนี้ได้เลยนั่นคือสูตร
เมสพาเม
make space
ทาวเวอร์
power space tower นะฮะ
ตาเตอ
เด็กๆก็จะได้รู้คำศัพท์ไปด้วยในตัวนะ
นี่ครับเมสเปซทาวเวอร์
เดี๋ยวดูนะ space tower เป็นไง
นี่ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอะไรก่อน
เดี๋ยวมัน ในสูตรพอหาได้แล้วมันต้องหาที่เหมาะๆในการสร้างด้วย
นี่ป๊าป๊าดูเขาเต้นกำลังสตรองอ๋อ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 
เต้นทั้งเกม เต้นทั้งเกมนะเกมนี้ กำลังตามหาลำไยหาทองคำนะฮะแต่ว่าไม่มีนะฮะ
ไม่มีใครเป็นผู้หญิงเลย
เอาละ ไม่มีใครจริงเอาปรับโหมดเป็นกลางวันก็ได้กลางคืนก็ได้ก็ดีนะฮะกลางคืนนะมืดมากเลย
อมปังกังมัน เอ๊ะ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 โอ้ปังกังมันสตรอง
เนี่ยลูกผมก็เต้นเพลงนี้ทั้งวันนะก่อนอาบน้ำด้วยหลังอาบน้ำไหนไหน Space Tower ยังกดไม่เสร็จให้ท่านผู้ชมดูหน่อยว่า
ก็ผมไม่อยากกดนะครับ
โอเคโอเคแล้วอยากทำสูตรอะไรให้ท่านผู้ชมดูต่อเร็วเอาเรื่องสูตรให้จบก่อนลูกเอาเรื่องสูตรให้จบก่อนมี่
นี่ท่านผู้ชมครับ นี่ท่านผู้ชมครับผมจะบอกอะไรผมเจอคนหนึ่งเขาเล่น iPad 2 คนอ่ะ
คนเล่น iPad ทำไมลูก
คุณแต่ ก็คือเขากำลังดูช่องเชนชอบรถอยู่ป้าป้า เขากำลังดูช่องเชนชอบรถอยู่
อ๋อดูเชนช่องเชนชอบรถอยู่อะนะโอเค
แต่ป้าป้าแต่เขาเชนสงสัยว่าทำไม เขาไม่มองหน้า iPad ล่ะป้าป้าทำไมเขาถึงมามองหน้าเชนแทน
เขาก็จะดูว่าไอ้คนนี้มันตรงกับในช่องหรือเปล่านะกำลังดูช่องเชนชอบรถแล้วก็หันมามองหน้าเชนดูว่านี่ใช่หรือเปล่า
เฮ้ยป้าป้า เฮ้ยป้าป้า โอ้
<laughs> โอ้ยโอ้ยเห็นไหมเห็นไหม
ย ใครมาตีเราเนี่ยไอ้
เขาเป็นใครไม่รู้โอ้นี่พ่อหนุ่มคนนี้โมโหอะไรมาเนี่ย
ไอ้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 
ฮะ
นี่ป๊าป๊ามันมีสูตรไทนี่ดูด้วย
Tiny Dude ด้วยมี Tiny Dude นี่ไง
ดู
Tiny แล้วไงลูกเห็นไหม
ไทนี่แล้ว
Tiny แล้วตัวละครก็จะเล็กลงเห็นไหมตัวละครมันก็จะเล็กกว่าปกติ
อ๋อ นี่คุณแบบว่าดูป้ายแทบเป็นไททันแล้ว
<laughs> ตัวละครเป็นตัวเล็กไปหมดเลยนะครับ
ทุกคนผมบอกอะไรเราสามารถเป็นคนตัวเล็กเหมือนชาวรู้ได้
เป็น baby ก็คือเป็นตัว
นี่ไม่ต้อง ดู
Ant Dude นะฮะ
แต่ไม่ต้องมีตัว S นะครับ
น้องๆที่จะดูสูตรของ Dude Theft Wars สามารถเข้าไปดูใน
Hey this bar
YouTube ได้นะครับ
What are you doing?
<laughs> คือเกมเนี่ย
เชนเจอร้านกอเลียเบอร์เกอร์
มันมีอะไรให้ทำเยอะ
พี่ครับผมขอเอาเป๊ปซี่1 ขวด
เป๊ปซี่1ขวดนะอยู่ได้เป็นวันนะฮะ
อ้าว ทำไมไม่เอาให้อ่ะ เฮ้ย บอกว่าให้เอาให้ไง
<laughs> สั่งเป๊ปซี่เลยทำยังไงลูก
เนี่ยนะตู้กดน้ำก็มี
ตู้กดน้ำนะครับ
กดให้
ในเกมนี้ก็จะมีของกินมีเครื่องดื่มอะไรให้ด้วยมีเฟรนช์ฟรายด้วย
โอ้ เฟรนช์ฟรายขโมยดีกว่า
นะครับเราก็ต้องคอยบอกเด็กๆนะครับว่าอันนี้มันเป็นแค่เกมนะลูก
นี่เน่นี่เน่นี่ นี่เน่นี่เน่ กระโดดข้ามไปเลย
โดนรถชนเลย
โชว์ขาไปหนึ่งที
หลังจากที่เราจบโหมดซิงเกิลแล้วเนี่ยเราจะลองเป็น multiplayer ให้เพื่อนๆดูหน่อยดีไหมครับเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเป็นโหมด
เราไปดูกันเลย
สวัสดีครับตอนนี้ก็เข้ามาสู่โหมด multiplayer แล้วนะครับซึ่งจะแตกต่างกับตัว single player นะครับเอาละครับเราเข้าไปเล่นในโหมดของ multiplayer multiplayer จะแตกต่างกับ single player ตรงที่มันสามารถที่จะเล่นกับเพื่อนๆด้วยที่ออนไลน์อยู่
งั้นผมอยากลองเล่นด่านแจ็คสตีกับปืนที่ผมได้ซื้อเมื่อกี้นี้มันต้องมันแน่นอ
แน่นอนโอเคเราไปดูที่
น
Jack Street กันเลยดีกว่าเริ่มต้นเลยดีกว่าครับ
โอเค ไปเลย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 
ไปเลยไปเลยเอาละครับ
โอ้โหเสียงแทบดังเสียงดังมาก
โอ้โห
อ้าวโห
เกมนะครับในโหมด multiplayer จะเป็นเรื่องของการต่อสู้นะครับเต็มๆเลยเป็นการยิงกันแล้วก็จะมีออนไลน์นะฮะ
นี้มันต้องมีคนแน่เลยอะป๊าป๊า
เด็กก็จะได้ฝึกทักษะเรื่องการ ใช้
เฮ้ย
การตัดสินใจนะครับ
คุย
นะครับคือจริงๆลักษณะเกมแบบนี้นะครับก็ไม่ใช่ว่ามีแต่ความรุนแรงอย่างเดียวนะถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราแนะนำลูกเป็นนะครับมันก็จะสอนในเรื่องของทักษะหรือว่าการเล่นด้วย
มันกระตุกมาก คุณป๊าป๊าดู
การตัดสินใจ
เหมือนสงครามแท้ๆจริงเลยป๊าป๊า
นะครับ โอเคโอเคครับ
วิเช่นโอ้ย
แล้วก็
ตายเลย
ไอตัว multiplayer เนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของการเลือกอาวุธปืนแล้วมันมีเลือกอะไรได้อีกครับลูก
มันสามารถเล่นได้3โหมดครับก็คือโหมดแรกเล่นคนเดียวแล้วก็จะมีศัตรูของเราก็คือไอ้พวกสีแดงพวกนี้เราต้องฆ่าให้ได้
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
จากนั้นโหมดที่2ก็จะเป็นแก๊งวอลนะครับซึ่งบอกเลยว่ามันมีคนกำลังจะเล็งเข้าโอ้ my god
<laughs> แล้วโหมดที่3นะครับแล้วแบบที่3คือโหมดอะไร
ก็คือโหมดเล่นคนเดียวครับแต่ว่ารอบนี้จะเป็นแบบคล้ายๆกับใน single player แต่ว่าจะมีปืนด้วยครับ
อ๋อโอเค single player มันจะเป็นภารกิจเนาะเป็นภารกิจที่ให้ไปทำในจุดต่างๆในพอเป็นโหมด multiplayer จะเป็นการต่อสู้กันโอ้โหเกมนี้ก็จะเป็นแนวโหดเลยนะฮะก็คือจะลุยอย่างเดียวเลยเป็นลักษณะของตัว
ตายอีกแล้วตายอีกแล้ ว บอกเลยว่าสุดยอดปริงปิงเปล่า
เรามีคนที่อยู่ในทีมเดียวกันไหมลูกหรือว่าเราต้องไปลุยฆ่า
เรา
ยิง อ่า
เพื่อนขอบคุณนะ
ดูท่าทางแล้วโหมด multiplayer ก็จะได้รับความนิยมมากๆเลยสำหรับเด็กๆที่ชอบเกมในลักษณะของตัว
เดี๋ยวผมตายเองไม่ต้องห่วงครับ นี่เดี๋ยวผมตายเองเดี๋ยวผมตายเอง
Simulator แบบ Fighting นะฮะก็คือ
อ้าวผมตายเองครับท่านผู้ชม
เสมือนจริงแบบต่อสู้ <laughs>
อะไรเนี่ยตายเอง
อ้าวเริ่มต้นใหม่ทีนึงน้ำเชนเอาปืนเดินออกไปนะครับเดินไปเจอศัตรู
ตายเองเลย อันนี้สานี้นั่น
แล้วเรายิงเขาได้หมดเลยเหรอครับลูก
อ๋อไม่ครับมาตอนนี้เพื่อนของเราด้วย
อ๋อโอเคเคยเข้าไปเล่นในเกมแล้วเจอเพื่อนๆบ้างไหม เจอเพื่อนที่รู้จักกันบ้างไหม ที่โรงเรียน
ไม่มีเลยครับทำไมแก๊งแดงมันโหดจัง ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรหรือว่าอยากให้ทำตามสิ่งที่ทุกคนบอกก็คอมเมนต์มาได้นะครับกับ
โอเคครับ
ช่องเชนชอบรถนะครับ
ครับผมงั้น
แต่ถ้าคอมเมนต์ไม่ดีผมไม่รับนะ
<laughs> สำหรับคลิปแรกนะครับ วันนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวดูคลิปต่อไปดีกว่าว่าน้องเชนจะมา
เอบิสบอย
stream เกมอะไรท่านผู้ชมดูอีกทีสำหรับวันนี้นะครับ คลิปนี้จบบ๊ายบายลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครั บ